คลิปนี้ก็ฝากถึงไอ้บอยเขมรนะเอออยากให้บอยเขมรเห็นคลิปนี้แล้วก็ทำคลิปตอบกลับมาจังเลยอ่ะบอยที่ผ่านมาจะบอกว่าคนไทยอ่ะไปด่ามึงอ่ะบอกว่ามึงอ่ะเป็นอินฟูที่ดีแต่ปากเป็นคนขี้ขลาดตาขาวพอกูฟังแบบนี้แล้วกูรับไม่ได้เลยว่ะเพื่อนทีนี้จะบอกว่าที่ผ่านมานะพิธีกรเปิดซีเกมประเทศไทยจัดได้ห่วยแตกมาก มึงดูกูเป็นตัวอย่างกูด่าโชว์เลยนี่เดี๋ยวกูทำเป็นแนวทางให้มึงดูกูด่าโชว์เลยว่ารัฐบาลคือจัดได้ห่วยแตกมากแต่ทีเนี้ยกูจะบอกมึงว่ากูเจอเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ซีเกมที่เขมรเคยจัดอะจัดได้โคตรห่วยเลยเนี่ยนี่เนี่ยดูเห็นไหมพิธีมอบรางวัลแล้วเหมือนจัดในป่าช้าเลยเพื่อนแล้วเอารถยนต์เนี่ยคือไปเปิดไฟส่องหน้ารถใส่โอ้โหงานแม่งหนักกว่างานโรงเรียนอีกอะเหมือนงานอนุบาลจัดกันนะเพื่อนเนี่ยคือจังหวะที่ดีที่มึงจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของมึงเพื่อน ด่าฮุนเซนโชว์เลย กู support จริงๆด่าฮุนมาเน็ตโชว์เลยออกโซเชียลไปเลยเพื่อน ทีเนี้ยนะคนไทยทั้งประเทศอ่ะกูบอกให้เลยนะจะให้การยอมรับมึงเลยว่ามึงอะของจริงมึงอะของแท้เออตามนี้นะเพื่อนเดี๋ยวถ้ามึงเห็นคลิปนี้แล้วนะมึงทำคลิปตอบกลับกูมาด้วยนะรอชมอยู่นะเพื่อน
โอ้โหเป็นยังไง ในเวลาเนี้ยปัญหาเข้ามาทุกแบบอย่าง